ผมตกใจเจริญพรแล้วก็ งงมากที่สุดเลยครับ109อะ999รู้สายฟรีมันหาได้ แต่แทนที่มันจะค่อยเอาไปขายมันมาดักขายเนี่ยทุกคน999บวก1,820 ล้าน อันนี้ตัวที่ผมได้นะ ตัวอื่นก็แบบ999หมดดิ แต่อีพวกแบบโหดๆเนี่ยมันขายกันไม่เยอะ เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมก็ขาดทุนนี่เฮีย52 ล้านซื้อใครได้ เจริญพรเลย แล้วก็881 ล้านโยเคเรส999อิสโก้94999เยโก้ อันนี้999 999 999ซานเชส999โกดิส999นิโกวินเหลี่ยม999ตีบาร่า อีก999คิวเมาโด อ๋อเนี่ยก็ผิด คิวเมาโด999ไลฟ์999ในเวส ไอตัวเนี่ยผมว่าสายฟรีมันน่าจะเปิดไม่ได้ แต่ไอตัวอื่นมันเปิดได้ ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย ไอสัตว์แล้วก็ตัวที่มันเปิดไม่ได้เนี่ย มันก็แบบว่าเอ้ยเอาตัวที่เปิดได้ไปขายดีกว่าแบบว่า อยากให้แบบคนรวยแบบว่ามาซื้อไงจะได้แบบมีเงินน่ะ ไอ้เหี้ย ถ้าไม่มีบัลลงดอร์ มันจะเอา อะไรซุกหัวนอนไว้พวกสายฟรีอะ ไอ้เหี้ยกูสายฟรีกูขายแค่วันละตัววันละตัวไอ้เหี้ยนี่ขายกันวันเดียว999บวก เป็นพันเลยเหี้ย ขอแจ้งเลยนะครับถ้าสุ่มได้ อย่าขายเลยนะครับขอร้องเพราะถ้าขายคุณจะเจอกับสิ่งนี้999แล้วก็999แล้วก็ไอตัวโหดๆเนี่ยที่มันเปิดไม่ได้ มันก็แบบว่าแบบเอาตัวที่แบบแพงๆที่เปิดได้ไปขายให้คนมาซื้อ แล้วก็ฝากบอกจานแหลมแล้วก็จานแฮมด้วยนะครับแล้วก็คนเรือคนอื่นด้วยนะ ห้ามไปซื้อเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคอลเซ็นเตอร์ มันหลอกเอาแดกซุกหัวนอนเนี่ย ถ้ามันไม่มีกิจบรรลงดอม มัน เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มีกิจบรรลงดอม มันซุกหัวนอนไม่ได้แน่ อย่างเช่นดิมเบเล่อย่างเงี้ย แล้วมาดูไอคอน ทุกคน มันมีแต่ไอคอนอย่างเดียวฮีโร่ไม่มี เนี่ยชาวตันเนี่ย มีคนเปิดน้อย คนเรือๆเขาก็เอามาขาย เออ อย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่าง พี่กิมเมาเวอร์อย่างเงี้ย เออ ก็ว่าไปอย่างยูซีอย่างเงี้ย ยาชินอย่างเงี้ย ซีดานอย่างเงี้ย ซอสเบส เนี่ย ชูเกอร์ อันนี้เยอะไม่เป็นไร น่าจะเป็นคนจน ทุยไม่ใช่ คนรวย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมแนะนำคนรวยๆนะแบบมีเงินหมื่นล้านแสนล้านห้ามซื้อเลย อย่างกาก้า ฟิโก้ ริวโด คาร์ลอส แล้วก็เนี่ย เชฟเชนโก้ วินนี่พูดไปยังเนี่ย999เลย ไอ้เหี้ยริปเบอรี่999วิตินยาเออ999ตัวอื่นอีก999แนะนำเลยอย่าซื้อเลยนะครับ คนรวยๆอย่าซื้อเลยนะครับ เพราะว่าคนจนมันเหี้ย ไอ้พวกสายฟรีมันแบบ ไม่มีกิจนี้ก็ซุกหัวนอนไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยผมขาดทุนเลยเนี่ย ดูดูดู ดูให้เต็มตาเลยเหี้ย52 ล้านซื้อใครได้ ขอพูดตรงๆเลย ไอ้พวกสายฟรีเหี้ยจังเนี่ย เนี่ยผมสายฟรีเนี่ย ผมได้นักเตะมาผมขายวันละตัวสองตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี่ย ผมขายไป ผมขายแมกกาลิเตอร์ ยูเคเรส เดียโก้ อิสโก้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้โควาลาโฮวิดสองตัว ไม่มีใครซื้อมาดูอีกทีเชี่ย999แล้วก็ไม่มีผมในตลาดด้วย ขอแจ้งไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ จบคลิป